สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา TK Park 101กันอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ออนไลน์นะคะ ในหัวข้อเหรียญโปรยทาน ปลารวยทรัพย์ค่ะ อุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีลอตเตอรี่เก่าค่ะ เหรียญค่ะกรรไกรค่ะ เมจิกค่ะ แล้วก็สกอตเทปใสค่ะ ไปทำกันเลย ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะพับลอตเตอรี่ของเราค่ะ เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็กรีดยาวเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะที่เรากรีดไว้นะคะ สองฝั่งเลยค่ะ หลังจากนั้นกลับด้านค่ะ พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นกลับด้านค่ะ พับส่วนท้ายนะคะขึ้นมาค่ะ พับตรงปลายนะคะ แล้วกลับด้านค่ะ พับค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้รูปร่างแบบนี้นะคะ เราก็จะนำเหรียญของเราค่ะ ใส่ไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะติดสกอตเทปใสค่ะ คราวนี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเพิ่มตาของปลาเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเหรียญโปรยทานปลารวยทรัพย์ของพวกเราค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทำง่ายมากเลยใช่ไหม ค่ะ ส่วนชิ้นหน้าจะเป็นอะไรนั้น ฝากทุกคนติดตามพวกเราได้ที่เพจอุทยานการเรียนรู้101นะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ ชื่อช่อง TK แห่งเมืองร้อยเกินค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย